สวัสดีพี่น้อง พบกับช่องช่องยังแต่ตัน
เกียวแวว โอแฟมิลี่
เกียวแววแฟมิลี่ มาพบกับช่องเกียวแววแฟมิลี่
มันนี่มาเฮ็ดรถให้เด็กน้อย
มาพบกับสร้าง มื้อนี้สร้างสร้างจำเป็น สร้างจำเป็นไหมพี่น้องจักรยานข้อหลุดออกจากกัน ก็เลยได้สร้างสร้างเกียวนี่ล่ะมาซ่อม จักสิซ่อมมือสิม้างดอก เว้าอยู่ ทายตัว จะห่วงมันสิตกแกมันสิหัวใจวาย
หัวใจวายตาย
อืม เสียงปุ่นแกดังปงลัง โอ้ย เดี๋ยวนอนบ่เนาะวันนี้เนาะ ตายหาละ ออกไปบ่ล่ะนั่นทำจากคอนเทนต์เด้อ
มันจังเห็นชัด
หืม ใครเห็นแต่คนไหนทุกคนเห็น
ไทยเห็นคนแล้วเห็นข้อรถ ถ้าเห็นคนเห็นข้อรถ
เอาอย่าอย่ามาไกลได้ไหมล่ะ
แม่บ้านใจกล้าซ่อมรถให้เด็กน้อย เด็กน้อยก็หลับอยู่ในเรือนกับยาย
แม่บ้านสร้างจำเป็น
แม่บ้านใจกล้าบ่แม่นช่างจำเป็นแล้วล่ะ
ช่างจำเป็น เป็นทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่าง
ดีบ่
ดี
ดีบ่ครับ
ดีครับ ยิ้มอะยิ้มนะยิ้มนะ <laughs>
จักสิขี่ได้หรือสิห่างดอกพี่น้องเอ้ยจักรยานก็ได้แท้ตัว
ไอ้จุดได้กดแชร์กด ซับสไครบ์
ช่องเกียวแววแฟมิลี่ให้หน่อยนะครับ
กด ให้ช่องเกี่ยวกับแฟมิลี่ให้หน่อยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วแล้วล่ะพี่น้องเสร็จแล้วจ้า ขี่ได้แล้ว
นี่ ช่างช่วงโควิดตัวนี้
จ้า ค่ะก็เพียง
มั่งหนาช่างช่วงโควิดครับ
ก็เรียบร้อยซ้ำนี่
ถ่ายตอนกลางคืนมันเลยมืดอยู่ครับ
นี่ค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ในด้วยจ้าช่องเจแววแฟมิลี่บ๊ายบาย